สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้กับผม TonWazza นะครับผมวันนี้เรามาต่อกันใน อี พี ที่ สิบสอง หรือเปล่านะครับจำไม่ได้แล้วนะครับผมตอนนี้นะครับรายการแข่งขันของเรานะครับอยู่ในถ้วยเนชั่นลีกเนี่ยอยู่ที่อันดับสี่นะครับผมสี่ร่วมนะครับผมก็ตามอันดับหนึ่งอยู่สามแต้มนั่นเองนะครับผมแต่ คะแนนก็ยังไล่เลี่ยกันครับผมตอนนี้ยังเอาอะไรมากไม่ได้นะก็ค่อยๆเก็บแต้มกันไปนะครับสำหรับถ้วยอื่นก็รอการแข่งขันต่อไปนะครับโปรแกรมเตะนะครับที่ผ่านมาก็มีแพ้ไปสองนัดนะครับแล้วก็ชนะไป เอ่อสามนัดนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็จะจบที่เดือนกันยายนนั่นเองเจอแดกแอนด์เรสนะครับผมโอเคเราไปดูกันเลย สำหรับนัดนี้ครับเจอกับอะไรเนี่ยเอ่อฟรีดยูไนเต็ดอะไรกันแค่นี้แล้วกันนะครับข้างหน้าอ่านไม่ออก <laughs> อยู่อันดับแปดของตารางนะครับส่วนเราอยู่อันดับสี่ของตารางไปดูกัน เครเดน เปิดโค้งๆมาถึงไว้มงครับข้ามคานไป เปิดครับโคกคนคานครับผมแล้วซ้ำไม่ได้ด้วย จังหวะนี้ได้ฟรีคิกครับผม โอ้โหชนคานอีก ไว้ ซาอู คืนครับเรียบร้อยครับผมอัพอัพเลยครับผมโอ้โห หนึ่งศูนย์ครับพอแล้วต้องการแค่นี้ จบแข่งขันชนะไปหนึ่งประตูศูนย์ตามเป้าของเราเลยครับผม นัดนี้เจอกับไมเดนเฮดยูไนเต็ดนะครับอยู่อันดับยี่สิบสี่ของตารางส่วนเราอยู่อันดับสามของตารางครับตอนนี้เขี่ยขึ้นมาครับอ๋อดักไว้ได้ครับ แต่เปิดขึ้นมาครับริชาร์ดจับแล้วยิงเรียบร้อยครับผมประตูเดบิวต์แล้วเพิ่งยืมตัวเข้ามา หนึ่งศูนย์ครับผมโอ้ ทุ่มเข้ามาครับ ไหลเข้ามา เปิดครับปุ้งเข้ามาโอ้โห สองศูนย์ครับผมตอนนี้ บาเลต เปิดนะโอ้โห เราจนได้ชอลแมคโครสกายอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห สองสองหนึ่งครับ ดุกบูรี่ไปครับดุกบูรี่ ไหลเข้ามาตรงกลางดุกบูรี่ได้ไหมเปิดว่าเรียบร้อยผมจอแดนเบอร์โล หนึ่งสามครับผม จังหวะนี้วัวฟรีคิกอันตรายครับผม โอ้ยไม่รอดครับผมโอ้โห สองสามก็ยังไม่ยอมแพ้ อืม โอ้ยังไปเข้าทางเขาอาตู ยิงข้ามคาน หาช่องอยู่ครับ อันเดียว โอ้ลูกนี้ปั่นเข้าไปแบบงงๆ โอ้สองสี่ครับผม อ้าวจังหวะนี้จุดโทษหรือเปล่า โทษครับผม เบอร์โลรับหน้าที่เรียบร้อยครับผมสองห้า นี่จะปิดจ็อบแล้วนะครับแบบนี้ เปิดขึ้นมาโอ้โหโอ้โหลูกนี้ อ้าวแต่เฟอร์ดินานด์ โอ้โหเรียบร้อยแต่ก็ไม่ได้อยู่ดีครับผม ยังไงยังไงปั่นลูกนี้โอ้โหต้องปัดออกเลย จบการแข่งขันชนะไป สองห้า นะครับผมแม่หมัดนี้สู้กันมันนัดนี้ครับเจอกับเชสเตอร์ฟิลด์นะครับอยู่อันดับสิบสี่ของตาราง เชเวอร์ เปิดครับโอ้โห นี่มันลูกยิงสุดเทพ เดือดเลยแบบนี้บุกขึ้นไปให้หมด แฟกแผงขึ้นมาครับเบอร์โลจับแล้วจับแล้วโอ้โหจุดโทษเลย นะครับกูศรัทธากลับมาได้หรือเปล่าเรียบร้อยครับผมหนึ่งหนึ่ง กลับมาอีกครั้งหนึ่ง พอล็อก ปั่นลูกนี้ชนครับผมโอ้โหเสา อ้าวเกมยังไม่ดีกูเปอร์ เออต้องมาปัดออกมาได้แต่จังไง โอ้โหไม่ไหว สู้ต้องสู้ แทงขึ้นมาจังหวะนี้เบอร์โลจับแล้วเรียบร้อยผมสองสอง โอ้ จบการแข่งขันแบ่งแต้มกันไปสองต่อสองครับผมนัดนี้เหนื่อยจริงๆครับผมเขาเล่นดีจริงๆนัดนี้เจอกับเชสเตอร์อันดับที่ยี่สิบของตลาด ค่อยๆหาช่องครับตอนนี้ ไปครับผมเคเดน คืนเข้ามา แอดกินสันยิงลูกนี้ครับโอ้โหหลังจากเจ็บไปนาน หนึ่งศูนย์ครับเป็นประตูแรกในฤดูกาลนี้ด้วย เอาหรอกเปิดครับโขกเข้าไปครับเรียบร้อยเสียบใต้คานไป สองศูนย์ วันนี้มาคมครับผม เคเดน สวยครับโอ้สวยเลยเพราะหรอก เรียบร้อยครับผมชิปเข้าไปสามประตูต่อศูนย์เบอร์โรใจสวยงาม พอหรอก ลูกสวยครับโอ้โหเกือบเป็นลูกสุดสวย ออกทางด้านซ้ายมาสวยครับโผล่มา อ้าวเข้า โอ้โห ปั่นข้ามคานไป โอ้โหเบิ้ลมาจังหวะนี้ ยังไง หาเพื่อนอยู่เปิดไปติดแต่ได้ไหม เรียบร้อยครับผมมาตูริน สี่ศูนย์ เบอร์ลอแอสซิสอีกแล้ว โอ้จังหวะนี้สวยครับผมหลุดมาแล้วโอ้โหยิงไม่ผ่านมือฟาเตอร์ เออนะว่าอือหือปัดเอาไว้อีกแต่ล้ำหน้าหรือเปล่า ตีเป็นสั้น อือหือโล่งๆแต่ก็ไม่ได้อยู่ดีครับผม เปิดมา ถูกไม่ถึงแต่ยังได้ดอกสองก็ปัดออกไป จบการแข่งขันครับผมนัดนี้เก็บคลีนชีทได้และยิงไปถึงสี่ประตู นัดนี้เจอกับบรัมเล่นะครับผมอันดับสิบของตาราง แปด ไปครับผมเสา ทุ่มลงมาเปิดครับหก เปิดไป โอ้ยเฉียดไปอีกแล้ว สวยครับโอ้โหเซฟไปได้ ไม่ต้องหายแล้วจริงๆเปิดมาไว้เรียบร้อยครับผมแต่ได้หรือเปล่า ได้นะครับผมกรรมการไม่เป่า หนึ่งศูนย์ครับผม ออกซ้ายมาดูกูดี ปั่นเองเลยโอ้โห เออมาโคกจังหวะนี้ข้ามคานไป จับหนึ่งแล้วคืนมาดูบูดี้แพ็คยิกติดโอ้โห จบการแข่งขันนะผมชนะไป หนึ่งศูนย์นะครับผมได้สามแต้มออกจากบ้านไป นัดนี้เจอกับดาเกนแฮมนะครับผม ไว้ ดูบูดี้ไหลมาเลยชาร์จไหลตามน้ำเข้าไปครับ หนึ่งศูนย์ โอ้ นำในที่สิบสี่ สวยครับผมสาวชิปจังหวะนี้ติดมือครับผม เปิดขึ้นมาอ้าวได้เฉยโอ้โหเข้าไปแบบงงๆโอ้โห ไม่น่าจะได้ประตูเนี้ยงงเลยเปิดขึ้นมาโอ้โอ้โห เรียบร้อยครับผม สองหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง นำอีกแล้วอีกรอบหนึ่งโอ้โหไหลไม่ดีเอาแต่ยังได้อยู่ อ้าวติดแต่ได้อยู่ครับไหลเข้ามาโอ้ยยิงไปติดครับผม โอ้โหติดติด ไร ปั่นตรงนี้เรียบร้อยครับผมหนึ่งประตูต่อสาม โอ้โหทำให้หายใจเราหายใจคอโล่งขึ้น สวยงามไปครับผมซาวี สวยครับผมแล้วเรียบร้อยเลยหนึ่งสี่ โอ้โหถึงแม้ก็จะเจ็บครับแต่ก็ยังแอสซิสต์ได้ ลูกบูรี่ สวยครับผมริชาร์ดไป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  เอาเลยมา เรียบร้อยครับผมโบโล หนึ่งห้าปิดกล่องครับเลยส่งไปตานีได้เลยจบการแข่งขันผมชนะไปหนึ่งห้าครับผมโอ้โหนัดนี้ผัดกันยิงก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับผม เรามาดูกันว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับสำหรับเนชั่นลีกนะครับตอนนี้เราอยู่อันดับหนึ่งครับผมขยับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากเตะไปสิบสองนัดนะครับชนะเก้าเสมอหนึ่งแพ้สองลูกได้เสียบวกสิบแปดนะครับผมมียี่สิบแปดแต้มนะครับ แล้วก็นำอันดับสองอันดับสองร่วมมาพวกนี้นะครับอยู่สี่แต้มนั่นเองนะครับผมแต่ว่าสถานการณ์ก็ยังพลิกผันได้อยู่นะครับผมมันยังเพิ่งเริ่มเท่านั้นนะครับผม top scorer ของทีมเราตอนนี้เป็นจอร์แดนเบอร์โลนะครับแปดประตูนะครับเอเวอเรสต์ก็สูงสุดเป็นจอร์แดนเบอร์โลช่วยกัน เจ็ดจุดสี่แปด นะครับหมวดแอสซิสต์สี่ลูกครับมีดุกบูรี่กับเลเว่นนะครับผม โอเคส่วนโปรแกรมอื่นๆนะครับก็เริ่มมีตารางมาแล้วนะครับก็จะมี เจอในรอบสี่นะครับวันที่สิบห้าตุลาคมนั่นเองนะครับผมส่วนถ้วย เอฟ เอ Trophy เนี่ยจะไปเตะในนู่นเลยธันวาเลยนะครับผม โอเคโปรแกรมเตะที่ผ่านมานะครับก็มีนะครับนี่ชนะเออชนะอ่า ฟรีดยูไนเต็ดไปหนึ่ง หนึ่งศูนย์อ่าฟรีดครับพอนะน่าอ่านไม่ออก ไมเดนเฮดนะชนะไป ห้าสอง เสมอเชสเตอร์ฟิลด์ตัวนี้หนักเลยทั้งที่อันดับอันดับไม่ดีนะแต่ว่าเล่นดีจัดเลย สองสองเลยไป สองสอง เชสเตอร์ชนะไป สี่ศูนย์ ครับแล้วก็บอมลี่ชนะไป หนึ่งศูนย์ และล่าสุดเมื่อกี้แด็กแอนด์เลสนะครับผมชนะไป ห้าประตูต่อหนึ่งนะครับผมทำให้สถานการณ์ตอนนี้ของเราเนี่ยก็อยู่ในอันดับหนึ่งนั่นเองนะครับผมสถานการณ์ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกอย่างดีตอนนี้ทุกอย่างดีหมดเลยนะครับผมก็เรามาดูกันครับว่า อี พี ต่อไปจะเป็นอย่างไรครับผมวันนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ